แต่ละพรรคก็ต้องตอนนี้มาเตรียมตัวกันนะครับคือทำงานร่วมรัฐบาลก็ร่วมกันแต่เก้าอี้สสนี่มันร่วมกันไม่ได้
อืมอืม
นะครับมันก็ต้องช่วงชิงเล่นเก้าอี้ดนตรีกันนะครับภาคใต้นี่เป็นอีกหนึ่งสนามที่ดุเดือดเลือดพล่านดุเดือดเลือดพล่านในแง่ที่ว่า จะมีคู่แข่งนะที่ เดิมเนี่ยอาจจะอ่อนอยู่มีนออ่อนอยู่ในพื้นที่อยู่นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยดูมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงมากขึ้น ภูมิใจไทยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับยกทัพใหญ่ไปเลยคุณนันทิยาไปที่สงขลา
ค่ะภูมิใจไทยปัจจุบันนี้มีสสสงขลาหนึ่งคนนะคะคือคุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ
ฮะ
นี่เป็นสสพรรคภูมิใจไทยหนึ่งคนของภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นภูมิใจไทยก็หวัง
อ่า ครับ
หวังที่จะชนะยกจังหวัด
คือขอไม่คุณอนุทินบอกขอนิดเดียว
ขอว่า
ขออีกแปดที่นั่ง <laughs> ทั้งหมดมีเก้า
<laughs> แล้วบอกว่าอย่าเรียกว่าแลนสไลด์ผมไม่ชอบคำว่าแลนสไลด์เพราะว่าแลนสไลด์เนี่ยมันเป็นคำที่ไม่ดี
ครับ
แลนสไลด์เนี่ยมันเหมือนกับดินถล่มอ่ะ
ฮะ
ขอใช้คำว่าภูมิใจไทยขอตอกเสาเข็มเน่เน่เน่เขาเลือกใช้คำนะคุณอนุทินบอกว่าภูมิใจไทยไม่ต้องการจะแลนสไลด์ค่ะเพราะคำว่าแลนภาษาใต้ความหมายไม่ดีแต่จะมาตอกเสาเข็มให้ทั่วจังหวัดสงขลาเพื่อดูแลประชาชนนะคะเป็นการตอกเสาเข็มให้มั่นคงเพื่อเป็นรากฐานให้กับพี่น้องประชาชนโดยจะทยอยตอกเสาเข็มไปทั่วประเทศและที่ไปสงขลาเนี่ยก็ขอตอกเพิ่มขอเป็นแปดคนเลย
ฮะ ฮะ
แปดที่นั่งของสงขลาเลยเนี่ยนะคะและก็นอกจากนั้นคุณอนุทินก็ได้มีโอกาสที่จะได้พูดถึงผลงานของภูมิใจไทยที่ผ่านมาในพื้นที่ของสงขลาว่าเขาทำอะไรลงไปบ้างนะคะในการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้อย่างเช่นเรื่องสะพานเชื่อมอำเภอกระแสสินสงขลาไปยังเขาชัยสนพัทลุงนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพัฒนาระบบขนส่งคมนาคมในจังหวัดสงขลามีโครงการต่างๆนานามากมายและก็นอกจากนั้นคุณอนุทินยังตอกย้ำด้วยนะคะกับเรื่องของอสม
ครับ
ตอกย้ำเลยว่า จะขึ้นค่าตอบแทนให้อสมจากเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย เป็น สองพัน บาทพูดอีกครั้งนะว่ารอบที่แล้วไปหาเสียงอีกที่นึงนี่ก็พูดเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณอนุทินตอกย้ำว่าเอาแน่แล้วบอกว่าจะมีนโยบายให้กับคนใต้คือการพักหนี้สามปีจากพิษโควิดด้วยไม่มีต้นไม่มีดอกพอปีที่สี่ค่อยมาใช้หนี้กันนะคะคือเรียกว่าขายของกันอย่างเต็มที่ล่ะสำหรับภูมิใจในพื้นที่ของภาคใต้นะคะ
ฮะ